สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเรา ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดนะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันที่พระอาทิตย์ตั้งฉากกับกรุงเทพค่ะ ทั่วไทยร้อนจัด และคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาค่ะ แต่ช่วงบ่ายค่ำมีฝนฟ้าคะนองให้คลายร้อนได้บ้างบางแห่งค่ะ ขอให้ระวังลมและลูกเห็บด้วยนะคะ และตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศทั่วไปประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ และก็ขอให้หลีกเลี่ยงนะคะทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ สำหรับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดนำความชื้นจากอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ โดยที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย บึงกาฬ ชัยภูมิ ยโสธร ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี และสระบุรีค่ะ ส่วนที่ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ สำหรับภาคใต้ ลมตะวันตกพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย และภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ค่ะ ซึ่งในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ สำหรับภาคใต้นะคะ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย